สวัสดีครับวันนี้นะครับลูกชายพามาฉีดวัคซีนนะครับ ที่ จังหวัดพิจิตรนะครับ จองไว้ซิโนฟาร์มนะครับ เข็มที่หนึ่ง ได้ใบรับรองมาด้วยนี่ครับเต็มเลย มีผลข้างเคียงนะครับ ไม่มีนะครับ ชั่วโมงแรก ให้รอดูอาการนะครับ ก็สามสิบนาที ที่โรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดื่มน้ำมากๆนะครับ ผลข้างเคียงที่ คาดว่าจะรุนแรงนะครับ ชาครึ่งซีก <laughs> รุนแรงวะ <laughs> แต่ก็โชคดีครับ ไม่ไม่มีอาการอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการเข้าไปฉีดกันครับ
ครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศ นะครับ การเข้ามาฉีดวัคซีนนะครับที่โรงพยาบาลพิษณุโลกเบศนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ พอเข้ามาถึงก็จะมีโต๊ะประชาสัมพันธ์นะครับคัดกรอง ผู้ป่วยนะครับ แล้วก็จะมาโต๊ะแรกนะครับ เพื่อกรอกข้อมูลนะครับโต๊ะที่หนึ่ง จากนั้นนะครับ ก็จะมีการคัดกรองและเสียตังค์ ค่าฉีดนะครับสองร้อยบาท แล้วก็มา โต๊ะที่สี่นะครับ เพื่อเอาเอกสารมารอฉีดยานะครับ เมื่อถึงเวลานะครับก็ จะได้ไปฉีดนะครับโต๊ะ ที่ห้านะครับ เมื่อฉีดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไป นั่งพัก เพื่อรอดูอาการนะครับสามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีนะครับ นั่งรออยู่ บริเวณจุดนี้นะครับ หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะเรียกตัวอีกครั้งหนึ่งเมื่อครบสามสิบนาทีนะครับ ว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับ แล้วก็ ส่งกลับบ้านนะครับ เข็มหนึ่ง ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันเข็มสอง